ออกเป็นพวงใหญ่ๆ เลย พวงงามๆ เลย ขอพวงนี้อีกพวงหนึ่ง โอ้โห
มาเลย มาให้ย่า ย่าเอาพวกนี้ด้วย แล้วบอกว่าไม่เอา ตัวหนูอะ ฮะ ป้าจะน้องนอน กินข้าวนอนก่อน
โอเค ครับ สวยๆ บักยม เปรี้ยวปี๊ด สวยๆ นะครับ มะยม ออกลูกตามก้านตามใบเลย มีลูกที่ก้านใบ นึกว่าจะเป็นพวงของมันเลยเด็ดมา กลายเป็นลูกออกที่ก้านนะครับ พอดีสวยๆ เปรี้ยวปี๊ดเลยเนี่ย กินดูแล้วนะ มะยมที่ก้าน มะยมออกลูกที่ก้านใบ สวยๆ มะยมเปรี้ยวครับท่านผู้ชม ไปเด็ดมาแล้วลืมดู นึกว่าเป็นพวงของมัน กลายเป็นที่ก้านใบเลย